ใครตายไปแล้วเนี่ย ดูมุมกล้องนี่ เอ้านี่ด่าน8เหรอ ผมยังไม่ว่างเล่นเนี่ยผมเพิ่งมาเล่นนี่แหละ เอ้าด่าน8แล้วเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าถึงด่าน8เฮ้ยผมลองใช้แผนใหม่นะเพราะว่าผมซื้อมา2แผนนะไอ้แผนนี้ผมเห็นว่ามันฮีโร่ มันอยู่ได้ทุกตำแหน่งแล้วไอ้แผนนี้ข้างหลังมันก็อยู่ได้ทุกตำแหน่งนะ ถ้าแผนถ้าเป็นด่าน8นะ ผมไม่รู้อีวานผมเอามาลอง test เฉยๆเราใช้ตัวนี้ดีกว่า นะครับผม ยัดไอ้นี่เข้าไปเลย ไม่ต้องไปใช้หรอก ใส่นี่เข้าไปเลย คลิกเข้าไปล้วนๆเนี่ย เนี่ยเมื่อกี้ผมลองเอาไอ้ตัวอีวานมาลอง test เฉยๆว่าทำไมมันตายไว ยังไม่ได้อัพอะไรเยอะนะ ยังไม่รู้เลยว่ามันเจ๋งไม่เจ๋งนะ ตีเนี่ย ตีไอตัวที่ชื่อไอเนี่ยไออะไรนะ หมิงไอที่เขารีเมกอะหมิงเสร็จก็เซอิน เอามีแล้วก็กดเข้าไป เซอินไปไหนเซอิน อ๋อมัน teleport ไปไหนเซอินเนี่ย เหลือใครอีก หน้ามันลมอีกนะ ไม่รู้นะเพราะว่า ไอ อีกตัวอ่ะผมไม่ผ่านด่าน10ตีไอตัวพี่ไพ่ดำอ่ะชื่ออะไรนะล็อกกี้ตีไม่ตาย จะคิดว่าพลัง บัญชี4 ล้านกว่าก็น่าจะได้เท่านั้น โอ้โหพี่เอส โอ้พี่เอสพี่เอสพี่เอส ไม่ใช่แล้วพี่เอส เอสโหดเกินไปแล้วพี่เอส เอสโหดมากอะพี่เอส โอ้พี่เอสที่พุ่งทิ้งนี่แบบนิ่งเลยนะ อะไรพี่เอส เนี่ยผมไปลองไอ้ อะไรอะไรนะ ไปลองไอ้ตัวอีวานนะทีแรกนะ ผมก็ไม่รู้นะ นี่ใช้สัตว์อมตะดีที่สุดแล้ว เพราะพีเอสนี่เขาเรียกอะไรขาพุ่ง อันนี้ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเล่นยังไงนะผมเล่นเนี่ยผมก็คือบอกตรงว่าอีกตัวผมไม่ผ่านด่าน10เพิ่งผมคิดว่าน่าจะได้แค่นั้นน่ะเพราะว่า เหมือนมันยากขึ้นหรือว่ายังไงผมไม่รู้ ตีเนี่ยผมตีตัวนี้ ที่ผมตีอะไรวะพี่ล็อกกี้อ่ะพี่ไพ่ดำมาไม่ตายอ่ะ เนี่ยอีกตัวผมก็ยังเป็นอย่างนี้เลย ตีไม่ตายจนเวลาหมด <laughs> ไอ้ผมยังหาวิธีไม่ผ่านด่าน10ไม่ได้ ซึ่งผมก็บอกทีแรกแล้ว ไม่ได้มีเวลาศึกษานะ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ผมไม่ตาย เดี๋ยวผมลองตีไอรีนก่อนแล้วกัน อ่ะผม เพราะว่า ด่านนี้อีกตัวหนึ่งนะ อีกไอดีของผมเนี่ย มันตี เขาเรียกอะไรอ่ะ มันตีพี่ ไพ่ดำไม่ตายอ่ะ ปิดอันติ ปิดอันนี้ ตีไอรีนก่อนตัวแรกเลย ไม่น่าจะใช่การตีไอรีนตัวแรกแล้ว ไม่เกี่ยวละ เพราะตีไอรีนตัวแรกไอรีนมันจะอึดเวอร์น่าจะเป็นตีอลิสตัวแรกนะด่าน10อะนะ ไม่รู้นะ แต่เมื่อตีไอรีนไปแล้วก็ตีไปเลย แล้วก็มาตีอลิส แล้วก็มาตีพี่ล็อกกี้ตัวนี้ อ้าวฟุกผ่าน อีกไอดีผมไม่ผ่านนะผมตีพี่ล็อกกี้ไม่ตายนะผมไม่รู้นะด่าน10เนี่ย อ่ะด่าน11นี่เจอครั้งแรก งั้นผมก็ต้องตีโคเจ็ตก่อนแหละ ต้องเอาเตโอมาดีกว่า เพราะเตโอมันจะเหมารวมไง ถูกไหม เตโอมันสนามพลังมันจะ เรียกว่าอะไรนะเหมารวม แต่อันนี้เขาเรียกขี้เกียจออกไปเปลี่ยนตัวหรือเปล่า ตายกี่รอบไปเนี่ยเจ้าโคเจสเนี่ย อ้าวใครตายไปแล้ว อ้าวโคเจสฝั่งเราตาย <laughs> น่าจะเป็นเอาไอ้นี่มาน่าจะดีกว่าเตโออ่ะ แต่ถามว่าถ้าเราตีเนี่ยพวก อีวานพวกอะไรพวกนี้นะ ตัวแรกเนี่ยไม่ ตัวแรกควรเป็นเตโออ่ะดีที่สุดแล้ว อ่ะมาตีตัวนี้ก่อนบ้าง ผมไม่รู้นะอันนี้ผมเล่นแบบผมไม่ได้ดูใครอะไรเงี้ยนะผมก็เล่นผมไปเรื่อยๆนะ ผ่านไม่ผ่านไงก็ต้องขอโทษด้วย เพราะไม่ค่อยได้มีเวลานะ เอาเฮ้ยถ้าอย่างนี้ไม่ตายนะตัว damage ตายหมด <laughs> อย่างนี้ไปตีใครตายอ่ะ ไม่ตายแล้ว อันนี้คือเรื่องอะไรนะ เล่นแบบ สดๆเลยนะ เพราะว่าด่าน10เนี่ยนะทีแรกที่เอาอีก ID หนึ่งเล่นนะด่าน10มันไม่ผ่านนะ มันก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะ เอาวันนี้ต่อ มีอะไรเตโอ ตัวนี้ ขามาไม่ต้องนะ เพราะด่าน10อะผมอย่างที่ผมบอกทีแรกผมตีไอ้ล็อกกี้มันไม่ตายอีกตัวนะ ผมก็ซัดโคเจตนี่แหละ แป๊บ วิ่งหนีก่อนเราเป็นตัวฮิว เฮ้ยเราไปตีแท้งก่อนทำไมเรา นี่นะ ตีโคเจตนี่ไง เอาเข้าไป ทำไมจะต้องไปตีแท้งก่อน เอาเฮ้ยโดนดีละโดนดีละเอาตายไปตัวแล้วด้วย เตโอมันจะดีกว่าคามานะเพราะเตโอมันจะมีเขาเรียกอะไรนะมีสนามพลังนะ โคเจสรู้สึกว่าจะอ่อนแอนะน่าจะใส่ไอ้นี่เรียกอะไรนะประดับชุบประดับชุบ เอาแล้วจะตายไหมล่ะเนี่ย เหลือ2ตัวเนี่ย ใส่คามามาให้ทีมเราแน่นก็ได้นะ อ๋ออันนี้ผมเอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้มาผมเปลี่ยนแผนผมลืมไอสัตว์เลี้ยง เขาเรียกอะไรนะตุ๊กตายอนฮี <laughs> มันจะมีเพิ่มความเสียหายกับลด cool time นะผมจะเอาไป test ไอ้ด่าน10เมื่อสักครู่นี้ ผมรู้ว่าทำไมโคเจตตายไวจังเพราะปกติแล้วไอสัตว์เลี้ยงตำนานบวกโคเจตเนี่ยมันจะทำให้ฮีโร่สายไกลเนี่ยตายยากเพราะพอเลือดเหลือ10 เปอร์เนี่ย ฮีโร่สายไกลมันจะมีเวลาอมตะอีกหลายวิ ถ้าอย่างนี้ไม่ผ่านแล้วผมไม่ได้ดูนะเพราะว่าผมเปลี่ยนมา อ่ะฟุกผ่านไปอีก <laughs> ด่านอะไรด่าน11เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนอันนี้ก่อน ผมไม่เอาไอ้ตุ๊กตายอนฮีมาดิ อะ มาดิ เนี่ย เอา เตโอซ้อนเข้าไป ให้คามายืนหน้าไปเลย <laughs> ไอตัวนี้ดูท่าทางแล้วอ่อนแอเหลือเกิน เดี๋ยวดูผมตั้งไอ้นี่อย่างนี้เลยนะ ครั้งนี้ผมเอายัดขึ้นไปอย่างนี้นะ ด่าน12เหรอ ไม่มีดีบัฟ ไม่มีพิเศษด่าน12แปลว่าใครตีไวชนะไปเลย เอาลินเอา ยูริอะไรมาบุ้ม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 ไปเลยเอาเอสมาก็ได้นะ เพราะด่านนี้ไม่มีดีบัฟ เอาตุ๊กตายอนฮีมาอีกแล้ว <laughs> มันจะทำให้ไอ้นี่มันจะทำให้อะไรไอ้โคเจ็บตายไวเท่านั้นเองเรื่องของเรื่องอะ วิ่งอย่างเดียวอลิส เอาวิ่งเข้าไปตาย <laughs> อลิส เอ้า อ่ะไปด่าน13ต่อ มันน่าจะยากเหมือนเดิมอะยากประมาณด่าน14 5นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้อะผมก็เล่นสดมานะ ใช้แผนอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยจำไม่ได้ละ นี่เราก็ต้องตีตัวนี้ก่อน ตีตัวฮิวตามหลัก เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันน่ากลัวสุดมันเป็นไอตัวนี้ ถ้ามีคิตตันนะน่ากลัวสุดคือต้องตีคิตตันนะ ออกเลย น่ากลัวสุดน่าจะเป็นคิตตันนะถ้ามีคิตตันอ่ะ เอาแค่ด่าน13อ่ะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ แล้วผมยังไม่ได้เล่นไอ้นี่ อีก10 นัดเลย โอ้ ไอ อัญมณีเนี่ย พอดีมีคนถามผมนะ ผมจะบอกให้นะเซตที่ผมเลือกนะ มันจะตรงกับคนอื่นหรือเปล่าผมไม่รู้นะเนี่ยคือเซตพวกเนี้ย อันไหนที่ผมขาดเนี่ยผมเลือกหมดยกเซตเลยณเวลานี้เนี่ย1 2 3เนี่ยผมมีแล้ว เนี่ยผมยังไม่มีอันนี้กับสีเขียว นะถ้าผมเลือกได้นะ ผมจะเอาเซตนี้ อ่ะ อีกอันอีกเซตหนึ่ง อ้าว อีกเซตหนึ่งนะถ้าถามว่าถ้าผมเลือกได้นะแล้วมันมีให้ผมเลือกนะ ผมจะเลือกเซตนี้ อ่ะคุณลองไปดูเอาเองแล้วกันนะ ว่ามันความหมายมันคืออะไรนะ ลดต้านทาน50 เปอร์มีโอกาส60 เปอร์หรือเปล่านะ โอกาส60 เปอร์นี่เกินครึ่งนะที่จะลดต้านทานฝั่งตรงข้ามนะ โอเค มันต้องตีตัวคิตตันก่อนถ้ามีคิตตันก่อนใช่คิตตันมันเป็นตัว debuff เห็นไหมมันต้องตีตัวคิตตันก่อนมีสะท้อน สะท้อนไม่เป็นไรสะท้อนเอาคามาไปกิน โอ้โหเลือดเต็มเลยเหรอ ดีน่าเวอร์ไปเปล่า โอ้โห ไม่ทัน ไม่ทันอีกแล้ว เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ เวลาหมดก่อน อ้าวคราวนี้ฟุกทัน พอละ เพราะส่วนมากมันจะยาก14 15ค่อยว่าอีกทีนึง มันหมดเวลาผมแล้ว ผมต้อง เหลือไอ้หน้าอีก โอ้โห ฟัดกับ